สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเหมียวอีกแล้วนะคะ เรายังอยู่ที่หน่วย สิบแปด วันและคืนอยู่นะคะ วันนี้นะคะเด็กๆจะมาเรียนเรื่องที่สี่ค่ะ เกี่ยวกับเมื่อวานนี้ วันนี้ พรุ่งนี้ จะเป็นอย่างไรเด็กๆไปดูคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
สาระประวัติศาสตร์
ช่วงเวลา ช่วงเวลาในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และการใช้คำบอกช่วงเวลาเพื่อแสดงลำดับเหตุการณ์ เวลามีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของคนเรา การนับช่วงเวลาจะทำให้เราทราบว่าเหตุการณ์ใดผ่านมาแล้ว เหตุการณ์ใดกำลังเกิดขึ้น และเหตุการณ์ใดยังมาไม่ถึง อดีตหมายถึงเวลาที่ผ่านมาแล้ว เช่น วันนี้ เดือนก่อน ปีก่อน เมื่อวานนี้ฉันไปเที่ยวสวนสัตว์ เดือนก่อนฉันไปเยี่ยมตาและยายที่ชลบุรี ปีก่อนฉันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปัจจุบันหมายถึงเวลาในขณะนี้ เช่น วันนี้ เดือนนี้ ปีนี้ เดือนนี้ที่โรงเรียนผมมีแข่งขันกีฬาสี ปีนี้ผมเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง อนาคตหมายถึงเวลาที่ยังไม่มาถึง เวลาในภายหน้า เช่น พรุ่งนี้ เดือนหน้า ปีหน้า เดือนหน้าฉันจะไปเที่ยวเชียงใหม่ ปีหน้าฉันจะเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันสำคัญที่ปรากฏในปฏิทินที่แสดงเหตุการณ์สำคัญในอดีตและปัจจุบัน ปฏิทินเป็นเครื่องมือบอกช่วงเวลา เป็นวัน สัปดาห์ เดือน และปี
วันที่ ห้า ธันวาคม เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นวันชาติ และเป็นวันพ่อแห่งชาติ
วันพฤหัสบดีที่ สิบ ธันวาคม เป็นวันรัฐธรรมนูญนะครับ วันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เป็นวันสิ้นปี ประโยชน์ของปฏิทิน หนึ่ง ทำให้รู้วัน เดือน ปี ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต สอง ทำให้รู้ว่าเหตุการณ์สำคัญ หรือวันสำคัญต่างๆ เกิดขึ้นในวัน เดือน และปีใด สาม ใช้เป็นบันทึกการทำงาน เช่น วัน เดือน ปี ที่ส่งการบ้าน วัน เดือน ปี ที่เป็นวันสอบ เป็นต้น
เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาทบทวนกับครูเหมียวอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อวานนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้ว อย่างเช่น เมื่อวานน้องโบทำการบ้านส่งครูเสร็จแล้ว วันนี้คุณแม่พาน้องโบไปซื้อสีและสมุด เพื่อนำไปทำกิจกรรมศิลปะที่โรงเรียนในวันพรุ่งนี้ เมื่อวานคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมา เมื่อวานก็คือน้องโบทำไมคะทำการบ้านส่งครูเสร็จแล้ว ถ้าเป็นเมื่อวานของเด็กๆ เมื่อวานเด็กๆ อาจจะไปอะไรคะ ไปเที่ยวใช่ไหมคะ หรือไม่ก็ไปเซเว่น อ่า แล้ววันนี้ วันนี้ก็คือเหตุการณ์ปัจจุบันก็คือวันนี้ สำหรับน้องโบ วันนี้คุณแม่พาน้องโบไปซื้อสีและสมุด เพื่อนำไปทำกิจกรรมศิลปะที่โรงเรียน นะคะ วันนี้คือน้องโบไปซื้อสีและสมุด ส่วนเด็กๆที่นั่งอยู่ก็คือวันนี้เด็กๆกำลังเรียน กับครูเหมียวอยู่ใช่ไหมคะ อ่า นะคะ แล้วพรุ่งนี้ล่ะ พรุ่งนี้ น้องโบไปโรงเรียนนะคะ แต่ถ้าสำหรับเด็กๆ พรุ่งนี้ เป็นวันหยุด เป็นวันขึ้นปีใหม่ เด็กๆอยู่บ้านค่ะ สำหรับพรุ่งนี้เด็กๆจะอยู่บ้านหรือไม่ก็ไปทำบุญที่วัดนะคะ เมื่อวานคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว ส่วนวันนี้เด็กๆกำลังเรียนกับครูเหมียวอยู่ ส่วนพรุ่งนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ เด็กๆก็จะไปทำบุญนะคะ เดี๋ยวไปเรียนรู้ตัวอักษรภาษาอังกฤษกับครูเหมียวนะคะ วันนี้มีตัวอะไรมาฝากนะ ตัว W ค่ะ W ออกเสียง W W W นะคะ ฝั่งสีชมพูพิมพ์ใหญ่ ฝั่งสีฟ้าพิมพ์เล็กนะคะ มีคำศัพท์มาฝากด้วย ไปดูกันเลยค่ะ คำศัพท์นี้นะคะ ขึ้นต้นด้วย W ค่ะ แปลว่าหน้าต่างนะคะ เดี๋ยวเราไปสะกดกันเลยค่ะ W I N D O W W window W W window แปลว่าหน้าต่างค่ะ คำต่อไปค่ะ คำนี้นะคะ ขึ้นต้นด้วย W เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีรูปภาพนะคะ เป็นเจ็ดวันนะคะ เจ็ดวันเริ่มต้นตั้งแต่วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และวันเสาร์ เขาเรียกทั้งหมดเจ็ดวันว่า สัปดาห์ค่ะ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันนะคะ เดี๋ยวเราไปสะกดกันเลยค่ะ W E E K W week W week แปลว่าสัปดาห์นะคะ ไปดูคำต่อไปค่ะ คำนี้ก็ขึ้นต้นด้วย W เหมือนกันนะคะ เอ๊ะ เด็กๆเห็นรูปภาพไหม รูปภาพนี้ก็คือปีกนั่นเองค่ะ คำนี้แปลว่าปีกนะคะ เดี๋ยวไปสะกดค่ะ W I N G W wing W wing แปลว่าปีกค่ะ เด็กๆต้องทบทวนและฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ เมื่อกี้เราฝึกอ่านคำภาษาอังกฤษไปแล้ว ต่อไปเราไปอ่านคำภาษาไทยบ้างนะคะ ฝึกอ่านสะกดคำประสมกับสระง่ายๆค่ะ สระอะไร สระอาค่ะ คำที่ครูเหมียวจะให้เด็กๆอ่านนะคะ ประสมสระอาค่ะ ไปดูคำแรกค่ะ เอ รูปภาพนี้เป็นนกขนสีดำ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปค่ะ ไปอ่านพร้อมกันเลย อ่านว่า กอ อา กาค่ะ กอ อา กา นั่นเองค่ะ คำต่อไปสิคะ เอ คำนี้ รูปภาพอะไรคะ รูปภาพน้องหมานั่นเองค่ะ น้องหมานะคะ เดี๋ยวไปอ่านสะกดคำพร้อมๆกับครูเหมียวนะ อ่านว่า หอ มอ อา หมา หอ มอ อา หมาค่ะ คำต่อไปค่ะ เป็นรูปภาพปลานั่นเองค่ะ รูปภาพปลา เดี๋ยวไปสะกดพร้อมๆกันนะคะ อ่านว่า ปอ รอ อา ปลา ปอ รอ อา ปลาค่ะ คำต่อไปค่ะ รูปภาพนี้คืออะไรเอ่ยเด็กๆ จานนั่นเองค่ะ จานนะคะ อ่านว่า จอ อา นอ จานค่ะ จอ อา นอ จานค่ะ เด็กๆไปฝึกอ่านนะคะ แล้วเด็กๆก็จะอ่านได้ค่ะ ไปดูแบบฝึกหัดประจำวันนี้เลยนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ทบทวนคำศัพท์ในนิทานเรื่องวันเกิดของคุณปู่นะคะ คำศัพท์อยู่ด้านล่างค่ะ หน้าหนึ่ง หน้าสอง หน้าสาม หน้าสี่ค่ะ แล้วเด็กๆนะคะทำร่องรอยหน้าที่สามสิบค่ะ เด็กๆขีดกากบาททับตัวเลือกของเหตุการณ์ต่างๆที่น้องโบทำเมื่อวานนี้ วันนี้ และพรุ่งนี้นะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะอ่านในกรอบสี่เหลี่ยมที่น้องโบพูดถึงนะคะ น้องโบบอกว่าเมื่อวานน้องโบทำการบ้านส่งครูเสร็จแล้ว วันนี้คุณแม่พาน้องโบไปซื้อสีและสมุด เพื่อนำไปทำกิจกรรมศิลปะที่โรงเรียนในวันพรุ่งนี้ เด็กๆค่ะ ลองทำดูนะคะ ต่อไปค่ะ ให้เด็กๆนะคะทำร่องรอยหน้า ยี่สิบแปด ค่ะ เด็กๆเขียนตัวอักษร W W ในคำศัพท์ แล้วฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ และเขียนเลข หนึ่งถึงสาม ลงในช่องสี่เหลี่ยม เรียงลำดับเหตุการณ์ของเมื่อวาน วันนี้ พรุ่งนี้ ตามข้อความนะคะ อ่ะ ลำดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ลำดับที่สองนะคะ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ ลำดับที่สาม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันพรุ่งนี้ ค่ะ เขาเล่าว่าเมื่อวานน้องก้องไปเที่ยวสวนสัตว์ ไปดูสัตว์ปีก วันนี้น้องก้องนอนชม นอนซม ป่วยไข้ขึ้น วันพรุ่งนี้น้องก้องจะไปหาคุณหมอ รักษาอาการป่วยเพราะป่วยมานานเจ็ดวัน อ้าว เมื่อวานไปเที่ยวสวนสัตว์ เอ๊ะ อยู่ตรงไหน แล้ววันนี้นอนซมป่วยไข้ขึ้น แล้วพรุ่งนี้จะไปหาหมอ อ้าว เด็กๆดูนะคะ แล้วก็ทำเสริมทักษะหน้า ยี่สิบแปด ค่ะ เด็กๆเขียนสระอา และอ่านคำผสมสระอา แล้วระบายสีแดง สีเหลือง สีเขียว ลงในช่องวงกลม ให้ตรงกับสิ่งที่ซ่อนในภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สีแดงคือเมื่อวานนี้ สีเหลืองคือวันนี้ และสีเขียวคือพรุ่งนี้ค่ะ เอ๊ะ น้องหมาอยู่ในภาพสีอะไรนะ อยู่ในภาพสีแดงเมื่อวานนี้ แล้วเจ้ากาล่ะ เจ้ากาอยู่ที่ไหนนะ เจ้ากาอยู่ที่ภาพสีเหลืองคือวันนี้ แล้วเจ้าปลาล่ะ อยู่ในภาพ วันพรุ่งนี้ค่ะ สีเขียว และจานล่ะคะ อยู่ในภาพวันอะไรเอ่ย อยู่ในภาพวันพรุ่งนี้สีเขียวนะคะ ลองทำดูค่ะเด็กๆ และก็เสริมทักษะหน้าที่ สามสิบ นะคะ เด็กๆบอกสิ่งที่เด็กๆเห็นในเวลากลางวันและกลางคืน และหาผลลัพธ์จากการลบ เขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ที่กากบาทสีแดงไม่เอาค่ะ ลบออกไปนะคะ ลองทำดูค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆหมดเวลาแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในวันต่อๆไป บ๊ายบายค่ะ